สวัสดีค่ะ วันนี้มีใบพัดขอบ ยี่สิบ นะคะ มาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นใบพัดขอบ ยี่สิบ นะคะ กว้าง เก้าจุดห้า ทั้งชุดนะคะ ออฟบวก ยี่สิบ นะคะ งาน เอ พี พี นะคะ ชุดนี้ สภาพสวย มาพร้อมยาง กุดเยีย สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่นะคะ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งาน สอง สาม สี่นะคะ ใส่กระบะหกรูตัวสูงนะคะ ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ แล้วก็จะมีออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางโยโกฮาม่า สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ นี่ สายลุยขอบ สิบหก นะคะ หกรูใส่กระบะตัวสูงนะคะ นี่กระบะหกรูได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นนาวาร่าเหมือนกันนะคะ ชุดนี้ นี่ ชุดนี้นะคะ นี่ดอกยาง นี่ เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ นี่ ดอกยางยังหนาๆอยู่นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ นี่ สายลุยนะคะ จะมีเป็นล้อแท้เลนโซ่ก็มีนะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยางโอตานิ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งาน ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่ขอบสิบหกเหมือนกันนะคะ มาพร้อมยาง บี เอฟ สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ นี่เป็นยางปีสิบเก้านะคะ ดอกหนาๆนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ออฟโรดสายลุยขอบสิบหกอีกหนึ่งชุด อ๋อ ขอโทษทีค่ะ ชุดนี้เป็นสายลุยขอบสิบเจ็ดนะคะ ชุดนี้ นี่เป็น นี่สายลุยขอบสิบเจ็ดนะคะ มาพร้อมยางโยโกฮาม่า สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปียี่สิบ ชุดนี้หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ ไม่ล้นนะคะ สวยๆ นี่หรือจะเป็น นี่คอสมิกนะคะ นี่ยางสองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ ชุดนี้ นี่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่สอบถามรูปภาพสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ